นี่ทุกคนรู้กันไหมว่าทำไมในหนังโบราณหรือว่าหนังสงครามเนี่ยที่เขามีการฟันดาบแทงแทงแทงกันเนี่ยเขาจะต้องเอาหูแนบกับพื้น มันเป็นเพราะว่าในสมัยโบราณเนาะมันไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรที่แบบเห็นชัดเจนหรือว่าโทรศัพท์ไว้คุยว่าเธอเธอเธอมันมีทหารข้าศึกบุกแล้วนะอะไรอย่างนี้ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะรู้ว่าใกล้ๆเราแล้วเขากำลังจะมายกทัพมาตีเราแล้วเขาก็เลยใช้วิธีธรรมชาติอย่างหนึ่งก็คือเอาหูเนี่ยแนบกับพื้นไปเลย เพราะว่าเสียงเนี่ยในเชิงฟิสิกส์เนาะมันจะสามารถเคลื่อนที่ได้อยู่ 3 อย่างก็คือ เสียงผ่านของแข็งของเหลวแล้วก็อากาศของแข็งก็คือพื้นดินนั่นเอง เวลาเรามีเสียงม้าหรือว่าเสียงเท้าคนมาเยอะๆใช่ไหมเวลาทำสงครามคนเขาไม่ได้มาแค่หนึ่งสองคนอยู่แล้วเขามากันเยอะๆแล้วเสียงคนเดินกระทืบกระทืบเท้าลงไปเนี่ย ดินมันก็จะสั่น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 แน่นอนว่าถึงแม้ว่าระยะห่างเราจะห่างกันในระดับที่ไม่ได้ไกลมากเนาะมันก็จะสามารถทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย นี่ข้าศึกกำลังเข้ามาใกล้ชิดเราแล้วนะ เราจะต้องเตรียมยกทัพหนีหรือว่าก็เตรียมต่อสู้ได้เลยทันที
ฝากกดติดตามด้วยนะ